มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมานะครับเมื่อผู้เขียนรายงานพิเศษขององค์การสหประชาชาติได้เผยแพร่รายงานฉบับล่าสุดที่ชี้ว่าธนาคารหลายแห่งในไทยเป็นช่องทางหลักของรัฐบาลทหารในการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ ทอม แอนดรูส์ผู้เขียนรายงานพิเศษขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาได้เผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการสำรวจความเชื่อมโยงในการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัฐบาลทหารเมียนมาผ่านสถาบันการเงิน 16 แห่งใน 7 ประเทศทั้งในไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย จีน รัสเซีย อินเดีย และเกาหลีใต้ รายงานชิ้นนี้พบว่าภาพรวมของการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัฐบาลทหารเมียนมาในรอบปีที่ผ่านมาลดลงถึง 1 ใน 3 จากมูลค่า 377 ล้านดอลลาร์ในรอบเดือนเมษายน 2022 ถึงมีนาคม 2023 ลดลงเหลือเพียง 253 ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีถัดมานะครับ ขณะที่รัฐบาลสิงคโปร์ก็ถือเป็นแบบอย่างที่ดีที่รัฐบาลได้ประกาศใช้นโยบายที่ชัดเจนเพื่อต่อต้านการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เมียนมาทำให้สิงคโปร์ซึ่งเคยเป็นช่องทางที่รัฐบาลทหารเมียนมานำเข้ามากถึง70%ลดลงเหลือไม่ถึง20%ในปี 2023 ตรงกันข้ามกับกรณีของไทยที่พบว่ามีธนาคาร 5 แห่งที่ถูกใช้เป็นช่องทางทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับบริษัทส่งออกอาวุธที่จดทะเบียนในไทยโดยมีมูลค่าการทำธุรกรรมทางการเงินเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน